สวัสดีครับพบกับผมหมอเบนนะครับ วันนี้หมอมาพาดูเคสที่เราทำการฉีดฟิลเลอร์ทั่วหน้านะครับสำหรับในเคสนะครับ ลูกค้ามีปัญหาของปากนะครับสำหรับ proportion ของปากบนกับปากล่างสัดส่วนยังไม่ได้รูปนะครับ พร้อมกับมุมปากที่ดูคว่ำต้องการยกมุมปากให้ดูยิ้มนะครับ ปัญหาส่วนที่สองนะครับคือปัญหาส่วนของใต้ตานะครับ จะเห็นว่ามีถุงใต้ตาและความดำคล้ำประกอบกับบริเวณร่องแก้มทั้งสองข้าง พร้อมกับขมับที่ตอบวันนี้หมอได้ทำการเติมเต็มฟิลเลอร์ ยกหน้าเติมเต็มขมับแก้ไขใต้ตา เก็บร่องแก้มนะครับ เติมเต็มปากและปรับรูปคางนะครับ เดี๋ยวเราไปดูผลลัพธ์หลังจากที่หมอแก้ไขกันเลยนะครับ สำหรับผลลัพธ์นะครับ หลังจากที่หมอทำการแก้ไขไปนะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับก่อนทำนะครับ จะสังเกตว่าผลลัพธ์ดีขึ้นเลยทันที ความดำคล้ำใต้ตาดูดีขึ้นเลยทันที พร้อมกับบริเวณปากนะครับ ที่ดูสวยขึ้นเลยทันที สัดส่วนปากดีขึ้นสำหรับใครนะครับ ที่มีปัญหาหน้าอิดโรย อยากปรับรูปหน้าสามารถเข้ามาปรึกษาได้นะครับ ในเคสนี้นะครับ เติมฟิลเลอร์ไปทั้งหมด หกซีซี นะครับ ความรู้สึกหลังทำเป็นยังไงบ้างครับ
คุณหมอมือเบามากเลยค่ะ มาฉีดหน้าเนี่ยเหมือนกับมานวดหน้าเลยเคลิ้มมากหลับเลย
สำหรับใครนะครับที่มีปัญหานะครับ อย่างที่หมอพูดไปนะครับ ก็สามารถเข้ามาปรึกษาที่ PJ Clinic ได้นะครับ ขอบคุณครับ